สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูได้ทำคลิปวิดีโอสำหรับการฝึกตีฉิ่งอยู่ที่บ้านนะคะ หลายๆคนก็ได้ถามครูเข้ามานะคะว่า แบบนี้ถูกไหมคะ แบบนี้ถูกไหมคะ ครูคะอันนี้ทำยังไง ครูครับอันนี้ทำยังไง วันนี้ครูก็เลยทำคลิปขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนได้ฝึก เรื่องของจังหวะฉิ่งอยู่ที่บ้านนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจรับชมรับฟังและฝึกไปพร้อมๆกันตามคลิปนี้เลยค่ะ อ่ะ เห็นไหม มีมือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ในการฝึกให้พร้อมนะคะ เชื่อว่าหลายๆบ้านก็อาจจะยังไม่มีฉิ่งใช่ไหม ครูน้ำมีฉิ่งนะคะ ครูจะใช้ฉิ่งในการ ทำให้นักเรียนดู แต่ว่าสำหรับนักเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะต้องใช้ มือนะคะ ใช้มือหรือว่าใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ บางคนก็นำช้อนมาใช้นะคะ บางคนก็ใช้กะลาที่บ้านนะคะ ทั้งสองฝาเอามาใช้นะคะ ส่วนใครที่ไม่มีจริงๆก็คือใช้มือนะคะ มือของนักเรียนเองนะคะ การตีฉิ่งนะคะสำหรับการฝึกตบมือ ฉิ่งเป็นจังหวะเบาใช่ไหมคะ จังหวะเบาเราจะตบที่ปลายนิ้วมือตรงนี้นะคะ ฉิ่งนะคะ ตีฉิ่งขึ้นแบบนี้นะคะ แตะด้วยฉิ่ง แล้วพอฉับเป็นจังหวะหนักเราก็จะตบลงนะคะ ฉิ่งฉับ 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 แบบนี้นะคะ โอเค เตรียมมือให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันต่อไปเลยค่ะ โอเค อัตราจังหวะแรกนะคะ อัตราจังหวะสามชั้นนะคะ สามชั้นนะคะ ตามที่ได้เรียนไปนะคะ สามชั้นคืออัตราจังหวะที่ถือว่าเพลงนี้ ยาวนะคะ แล้วก็อาจจะช้านะคะ ส่วนการตีฉิ่งก็ห่างนะคะ สังเกตจากช่องนะคะ ด้านบนนะคะ เราจะตีฉิ่งอยู่ห่างๆ ระหว่างช่องที่สอง ช่องที่สี่นะคะ ช่องที่หก แล้วช่องที่แปดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่า ในการฝึกนะคะ ให้ใช้ปากนะคะ ปากนักเรียนจะต้องท่อง ห้องโน้ตนะคะ ทั้งแปดห้องนะคะ ปากจะนับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ส่วนมือนักเรียนนะคะ จะต้องตีเป็นฉิ่งกับฉับนะคะ เมื่อมีสัญลักษณ์ฉิ่งฉับอยู่ในห้องไหนนะคะ ให้นักเรียน ตีฉิ่งและฉับในห้องนั้นนะคะ ในคลิปนี้ครูก็ได้ ทำลูกศรสีน้ำเงินและสีแดงนะคะ มาช่วยนะคะ ในการบอกว่า เราจะตีฉิ่งและฉับตรงไหนนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินยกขึ้นก็คือฉิ่งนะคะ หรือว่าตรงกับเครื่องหมายลบที่แปลว่าฉิ่งนะคะ ส่วน ลูกศรสีแดงที่ชี้ลงก็คือตีฉับนะคะ หรือว่าพร้อมกับเครื่องหมายบวกที่เป็นจังหวะหนักนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราค่อยฝึกพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อัตราจังหวะสามชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นยังไงคะ สังเกตนะคะว่า ครูจะตีฉิ่งเนี่ยพร้อมกับช่องที่ มีเครื่องหมาย ลบและมีลูกศรชี้ขึ้นนะคะ ก็คือในช่องที่สองและช่องที่หกนะคะ ลองดูนะคะ หนึ่ง สอง เห็นไหม พร้อมกับที่ครูท่องสองเลย พอฉับนะคะ สาม สี่ เห็นไหม ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ให้นักเรียนลองฝึกนะคะ อ่ะ ครูจะช่วยนับแล้วก็ตีไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนตบมือตามจังหวะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะคะ จบไปแล้วกับอัตราจังหวะสามชั้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันในอัตราจังหวะที่สองนะคะ คืออัตราจังหวะสองชั้นนะคะ เห็นไหมว่า การตีฉิ่งของอัตราจังหวะสองชั้นน่ะเริ่มเยอะ มากขึ้นนะคะ ทั้งๆที่มีแปดห้องเท่ากันนะคะ เพลงสองชั้นเนี่ยเราอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเพลงที่มีความ ความยาวหรือความสั้นเนี่ยที่อยู่ในระดับปานกลางนะคะ ก็คือไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวเกินไป ส่วนจังหวะนะคะ ก็อยู่ในระดับไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะคะ ก็คืออัตราจังหวะอยู่ในระดับกลางๆนั่นเองนะคะ การตีฉิ่งและฉับนะคะ สังเกตว่าจะมีอยู่ทุกห้องเพลง จะไม่มีการเว้นห้องเหมือนสามชั้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอเรานับหนึ่งปุ๊บ ห้องที่หนึ่งจะมีฉิ่งขึ้นมาทันที ส่วนห้องที่สองก็จะเป็นฉับ ช่องที่สามก็เป็นฉิ่ง ช่องที่สี่ก็เป็นฉับ สลับกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้พักนะคะ เราจะตีต่อเนื่องเลยนะคะ ดูตัวอย่างการตีฉิ่งในอัตราจังหวะสองชั้นค่ะ ดูให้ดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกครั้งนะคะ นักเรียนทำพร้อมกันได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคค่ะ อ่ะ ลองฝึกกันดูนะคะ ถ้าใครทำได้แล้วไปดูการตีฉิ่งในอัตราจังหวะชั้นเดียวต่อไปได้เลยค่ะ อ่ะ มาถึงอัตราจังหวะสุดท้ายแล้วนะคะ คืออัตราจังหวะชั้นเดียวนะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วแสดงว่าตีฉิ่งสามชั้นและสองชั้นได้อย่างแม่นยำแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ใครที่ยังไม่แม่นกลับไปซ้อมสามชั้นกับสองชั้นให้แม่นก่อนนะคะ เพราะว่าอัตราจังหวะชั้นเดียวเนี่ยดูสิคะ มีการตีฉิ่งฉับฉิ่งฉับฉิ่งฉับเยอะมากเลย ในแปดห้องนี้นะคะ หนึ่งบรรทัดนี้ตีฉิ่งฉับทุกห้องเลยนะคะ เท่ากับว่าถือว่าเพลงอัตราจังหวะชั้นเดียวเนี่ยถือว่าเร็วเหมือนกันนะคะ เพลงสั้นแต่เร็วนะคะ การตีฉิ่งก็ถี่นะคะ นักดนตรีไทยหลายคนก็ยังตีฉิ่งในอัตราจังหวะชั้นเดียวได้ไม่ทันนะคะ ทุกคนก็ต้องฝึกเหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นนักดนตรีหรือว่านักเรียนที่ฝึกใหม่ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการตีฉิ่งในอัตราจังหวะชั้นเดียวกันเลยค่ะ อ่า ดูครูน้ำตีก่อนนะคะ หนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูทันไหมคะ เราจะเริ่มฉิ่งก่อนแล้วค่อยนับหนึ่งพร้อมฉับนะคะ เพราะว่าเรามีฉิ่งฉับอยู่ทุกๆห้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็แสดงว่าน่าจะฝึกครบทั้งสามอัตราจังหวะนะคะ แล้วก็คงจะเริ่มแม่นยำกันมากขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะมีการสอบเก็บคะแนนการตีฉิ่งนะคะ ก็สามารถใช้อุปกรณ์เป็นร่างกายของตัวเองในการตีฉิ่งฉับได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องมีฉิ่งแล้วจะได้ฝึกฉิ่งนะคะ เราฝึกให้แม่นยำก่อนแล้วเดี๋ยวเมื่อไรที่เราได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ เราค่อยมาฝึกกับฉิ่งที่เป็นเครื่องดนตรีจริงๆนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถย้อนดูได้แล้วก็ซ้อมไปพร้อมๆกับครูน้ำได้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ